กราบสวัสดีครับผม มื้อนี้นิยมบ้านทุ่งสิพาชมสวนนะครับผม ชมต้นไม้ ต้นผลหมากรากไม้ ชมไฮ่ชมนาครับพี่น้องครับผม พาไปเดินแล้วก็มื้อนี้ผมสิทำการไปดักกุ้งฝอยมาครับ สิทำการเอาไปปล่อยไว้คลองไกลๆครับผม แล้วก็บ่อตัวเองอะ บ่อเฮามาฝากไว้ครับ เลี้ยงครับผม เลี้ยงกุ้งฝอยนำ เพื่อที่ได้ขายครับ เผื่อมีคนสั่ง เฮาก็สิได้ดักเอาจากบ่อของเฮาพี่น้องครับผม บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาบ่มีหยังหลายครับ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านทุ่งพี่น้อง ท่านใดเข้ามารับชมและติดตามก็ขอฝากด้วยนะครับผม กด Subscribe ติดตามให้แด่ครับ ช่องน้อยๆครับผม บรรยากาศบ้านทุ่ง ข้าวนาครับผม งามอยู่ครับที่นี่ โอ้ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ตอนยามเช้า 7 โมง 6 โมงกว่าแล้วครับผม วันแม่แห่งชาติครับ สวัสดีแม่ทุกท่านนะครับผม อยู่ต่างประเทศในประเทศครับผม วันนี้วันแม่ 12 สิงหาครับผม บรรยากาศครับผม จะพาไปเดินชมครับผม สวัสดีครับ ท่านใดเข้ามารับชมรับติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยครับผม คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการพี่น้อง ทำอะไรจะได้กล้วย ต้นกล้วยผมก็ออกปลีแล้วครับพี่น้อง ดูครับผม บรรยากาศ ป๊าด ปลีลูกนี้คือใหญ่แท้พี่น้อง นี่แหละครับ ได้กล้วยเป็นปลี โอ้ ตัวนี้มันงามครับพี่น้องครับผม มันได้ลูกใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปทำการปล่อยกุ้ง กุ้งฝอยผมครับผม สวนอันนี้กล้วยครับผม มุ้งห้าหลังครับพี่น้องครับผม เก็บคลิปเด็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ กุ้ง โอ้ หลายครับ ปลาบู่ กุ้งเต้นสดๆพี่น้องครับผมนี่ มุ้งดักกุ้งห้าหลังครับผม บรรยากาศบ้านทุ่งยามเช้าครับผมนี่พี่น้อง อากาศยามเช้า ไปดักมา เพิ่งเก็บมา ไปขายได้ประมาณเป็นร้อยเลยครับพี่น้อง ครับผม บ่มีหยังหลายครับ บรรยากาศ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผม พี่น้องครับ ให้อาหารปลาดุกครับ โอ้ นี่นะ ผมเลี้ยงไว้ บรรยากาศบ้านทุ่งครับผม นี่ บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ให้อาหารปลาดุกครับผม เต็มเลยครับ เลี้ยงได้ประมาณ 10 กว่าวันครับ 15 วันแล้วพี่น้อง ใหญ่แล้วครับ บรรยากาศครับผม ฝรั่งเดี๋ยวผมจะไปหาให้เบิ่งนะครับ ฝรั่งก็กิมจูครับ ต้องกิมจู โอ้ กินไวครับพี่น้อง แป๊บเดียวครับ หมดแล้ว นี่ โอ้ แบบ ตัวใหญ่เลี้ยวๆพี่น้องครับผม ปลาดุก โอ้ สุดยอดเลยครับ ครับผมนี่ผมจะเอามาปล่อยไว้นี่เด้อกุ้งผม พักไว้ก่อนครับนี่คลองไส้ไก่ครับ มีเดี๋ยวปล่อยเวลาคนสั่งซื้อเขาก็มาเอาดักเอา ปล่อยเลยครับผม มันบอกกินดอกโอ้ดูพี่น้อง ปล่อยไว้ครับผมเนี่ย ปล่อยไปเลย แล้วคนสั่งเขาก็ค่อยมาเอา ให้เขาหุ่นลอยเต็มเลยครับ นี่เอาไปไว้ลงอีกบ่อนึงมีอยู่3บ่อครับผม ผมเลี้ยงแบบว่าดักมาจากคลองธรรมชาติเอามาปล่อยพักไว้ บ่อผมจัดขึ้นครับอันนี้คลองไส้ไก่ครับ เต็มเลยครับกุ้ง เวลามีคนสั่งซื้อเขาก็เอามุ้งมาลง ขายครับผมนี่ ดักไปเอามาพักไปครับผมบรรยากาศ น้อง ไปเดี๋ยวไปหาบ่อดูบ่อนั่นครับผม นี่บ่อของ ปลาไผ่ผมครับเนี่ย นี่ครับผมนี่ หลังห้องครัวผมนี่แหละครับพี่น้องผมเฮ็ดไปอีกบ่อหนึง นี่ครับผมหลังห้องครัวผมนี่แหละ บ่อปลาดุกเก่าครับ เลี้ยงกุ้งพี่น้องเอ้ยแหนแดงผมเอาแหนแดงมาใส่ไว้ให้ครับเต็มเลยครับเดี๋ยวเสียไปให้ปลา มันแพร่เร็วๆด้วยครับ เนี่ยแหนแดงครับผมเนี่ย กุ้งก็มักครับกุ้งฝอยมากินมัน แหนแดงผักกระเฉด บ่อนี้บ่อใหญ่ครับแต่ว่ายังปล่อยกุ้งพักกุ้งไว้ นี่ เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ให้ครับ นี่ลงไปไว้เลยครับ โซลาร์เซลล์ใส่ไว้เลี้ยงน้ำตลอด น้ำใสมันก็อยู่ได้ครับกุ้งครับอย่าให้น้ำเน่านี่ลอยเต็มเลย บ่อกุ้งมีอยู่3บ่อครับผม ของธรรมชาติ ของไส้ไก่ หน้าบ้านครับนี่ บรรยากาศพี่น้อง ใครอยากสั่งได้เด้อครับกุ้งฝอยครับผม กิโล200ครับผมบ่แพงครับเลี้ยงเอง ผมเนี่ยผมเอามาปล่อยไว้นี่อีกกุ้งผมกุ้งฝอย ครับผมนี่ของไส้ไก่นี่แหละ อยากได้ก็มา แหมบอกตัวใหญ่งามๆโยนไปเลยนี่ไข่ครับ ไป ลอยกันเต็มอยู่นี่แหละไป ดักไว้หกมือครับผมดักได้ก็เอามาลงไว้มือละ3ขีด2ขีด3ขีดนี่พี่น้อง เดี๋ยวอยากกินก็มุ่งมาลงเลยครับบ่ต้องไปยากครับผมเลี้ยงกุ้งฝอยบ่ยากครับ อาหารก็2-3มื้อให้ครับอาหารกุ้งเม็ดน้อยๆเอามาหยอดให้มัน เลี้ยงกุ้งบ่ยากครับกุ้งฝอยครับผม บรรยากาศ เพราะว่ากุ้งฝอยนี่มันบ่ยากนะพี่น้อง เพราะว่าแต่ซื้ออาหารเม็ดมันมาอาหารกุ้งมาหยอดลงไว้3วัน 2-3วันให้ครั้งนึงครับบ่ให้ตลอดกุ้งฝอย นี่บ่อใหญ่ครับพี่น้อง กุ้งหลายคือกันครับแต่ว่าตัวมันยังเล็กอยู่บ่อนี่ครับผม กุ้งผมดักก็ได้ครับเนี่ยหลายหลายกุ้งปลาตัวใหญ่ ครับผมบรรยากาศ นี่โอ้ยออกคักครับหน่อไม้ กินบ่ทันครับผม ออกดีดีหน่อไม้ครับผม ทุนไผ่หวานบงหวานผมบ่ได้ให้เบิ่ง นี่ครับผม ปีนี้เดี๋ยวปีหน้าสิบ่ไหวแล้วครับมันสิก่อใหญ่เกิน นี่ ออกหนอขึ้นเต็มเลยหนอมันนะครับ กาต้นไม้ผมครับผม นี่สตอนะครับผมได้แล้ว13ต้นครับผมเอามาเพาะเอาเม็ดมาเพาะครับสตอ โคราชได้อีกในบริเวณสตอเมืองใต้นะครับผม ยางนาผม อันนี้ ยูคาครับที่ไปปลูกใหม่ มะละกุ้งมะละกอครับผม เอานาปีนี้หญ้าสิหลายจักหน่อยครับผมตอนนี้หญ้ามัน พันตาย บรรยากาศทุ่งนายามเช้าเนี่ย อากาศยามเช้าครับพี่น้อง ข้าวหญ้าจะหลายอยู่ แต่อีกหน่อยมันก็ตายครับผมมันยังบ่ได้อายุของมัน ขามเปรี้ยว ขามเปรี้ยว นี่ต้น น้อยนา นี่ เป็นลูกคือกันครับเนี่ยละมุดครับผม นี่ สัก ยางนาตัวนี้ก็ไงแล้วครับ พี่น้องครับผมนี่ พามาชมแก้วมังกรครับได้กินแล้วครับนี่ลูกหนึ่งครับผม นี่ สองลูกแล้วครับ พอดีผมกินไป 3-4 หน่วยแล้วครับปีนี้ออกให้กินครับพี่น้องครับนี่ครับ แก้วมังกรปลูกไว้3ต้นแต่ว่ามัน ล่ม พังไปครับลมพัดพังก็เหลืออยู่ต้นเดียวเลยครับได้พอได้กินครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านทุ่งครับผมนี่ ใบเตยครับผมนี่หลายหลาย หอมหอมเด้อครับ แผ่พันธุ์ไวมากเลยใบเตย ละมุดผมครับนี่กำลังติดครับผมกำลังสิออกดอกติดบหลายอยู่พี่น้อง ยังไม่ถึงเวลาครับละมุดกำลัง เป็นจอดอกจอหยังอยู่พี่น้องนี่ครับผม ครับผมเนี่ยกำลังเป็นออกกำลังสิออกลูกครับต้นยาดกครับผมพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา เขางามงามตรงนี้ นะครับกล้วยน้ำว้า เนี่ยแดงสุริยาอีกต้นหนึ่งครับผมโอ้คันงัวบกัดนี่งามจังเลยเด้อพี่น้องครับเนี่ย ท่วมหัวแล้วมั้งปะเนี่ย นี่ผมสิหาเบิ้งพี่น้องโอ้สุดยอด น้อยน้ำ เขียบหนังครับผม โอ้ลูกบักใหญ่เลยลูกนั่นน่ะดกครับดกคักพี่เนี่ย กินบ่ทันหรอกครับผมนู่นน่ะ บ่ทันแล้วปีนี้ขายครับผมเพราะมีอยู่หลายต้นอยู่ครับ งามงามพี่น้อง ครับผมออกลูก นี่ครับผม โอ้ดกแท้ครับต้นเนี่ย นู่นน่ะ ต้นใหญ่แล้วคุณอ่ะโอ้สุดยอดครับผม ปีนี้ที่ได้ขายแท้เลยครับผมเนี่ย บรรยากาศ ดูดูดู มะละกอผมตัวเนี้ยโอ้เตี้ยดีแท้ออกดอกแล้วครับผม นี่สิได้กินแล้วเนี่ย นี่อยู่ข้างบนมีกล้วยอีกหวีเครือหนึ่งครับผม บ้านทุ่งบ้านนานำเสนอได้พี่น้องโอ้ ครับผมว่า ไรนาสวนผสมครับพี่น้องครับผม เพิ่งดำเนินการได้ประมาณปีกว่าๆ2 ปีนี่แหละแต่ก่อนเลี้ยงงัวอยู่ครับมันเลยปลูกบ่ได้ วันนี้เลิกเลี้ยงงัวก็เลย มาจัดแบบเต็มรูปแบบไร่นาสวนผสมครับ เขียบนี่ผมปลูกไว้ประมาณ50ต้นแล้วมั้งครับเดี๋ยวนี่ ครับผมเพกาเนี่ยนะลิ้นฟ้ากำลังสี ออกลูกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไปก้อย เยอะแยะเลย หน่อไม้นู่นนะ เอาผม นี่ข้าวนาผม เนแดง เต็มครับผมเอามาปล่อยไว้นู่นนะ ออกแพร่คัน